จบลงไปแล้วอย่างสวยงามพร้อมสร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมงานนะคะกันแบบเต็มอิ่มถึง 3 วันเต็มสำหรับมหกรรมจักรวาลดนตรีไทยญี่ปุ่นยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยา และบริษัท GU Creative จำกัดนะคะผู้จัดงาน Big Japan Event ระดับเอเชีย กับคอนเสิร์ตความร่วมมือระหว่างศิลปินไทยและญี่ปุ่นนะคะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี Thai Japan Iconic Music Fest 2023 มหกรรมทางดนตรีนะคะที่รวบรวมเอากองทัพศิลปิน T-Pop และก็ J-Pop กว่า100ชีวิต มาร่วมกันผลักดันซอฟต์พาวเวอร์นะคะในระหว่างวันที่ 22-24 กันยายนที่ผ่านมาณ ริเวอร์พาร์คไอคอนสยามพาร์คและก็เจริญนครฮอลล์โดยในวันเสาร์ที่ 23 กันยายนนะคะถือเป็นอีกหนึ่งวันสุดปังที่เหล่าศิลปินทั้งไทยและก็ญี่ปุ่นมารวมตัวกันในสถานที่แห่งเดียวแล้วก็เวทีเดียวกัน โดยมีเหล่าผู้บริหารและก็ผู้สนับสนุนนะคะรวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนนำโดยคุณนาชิดะนะคะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย คุณยุทธิกานะคะรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม คุณถาปณีนะคะผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณสุพจน์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทไอคอนสยามจำกัด คุณยุพเลศนะคะประธานบริหารบริษัท GU Creative จำกัด คุณโทโมมินะคะกรรมการบริหารบริษัท GU Creative จำกัด แล้วก็อีกมากมาย เข้าร่วมงานในวันดังกล่าวอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็แน่นอนค่ะสำหรับในปีนี้เป็นปีที่ 2 ของงาน Thai Japan Iconic Music Fest นะคะก็ต้องบอกเป็นมหกรรมจักรวาลแห่งดนตรีที่เราพยายามนะคะที่จะให้เป็นการเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นนะคะวันนี้ก็เป็นวันต้องบอกว่าวันนี้เราจะมีพิธีเปิดในอีกไม่กี่นาทีในอีกชั่วโมงกว่าๆข้างหน้านี้นะคะแต่ก็ วันนี้ทุกคนเลยพร้อมแล้วนะคะที่ยืนอยู่ข้างๆเกิร์ลนะคะก็เป็นตัวแทนของศิลปินไทยแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะจากวง Psychic Fever from Exile Tribe นะคะจากประเทศญี่ปุ่น รวมถึงน้องเบลนะคะแน่นอนใครที่รู้จักปากกามาวงอันนี้เลยคนนี้นะคะก็มีเพลงฮิตนะคะก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับศิลปินไทยและญี่ปุ่นที่มารวมตัวกันในครั้งนี้กว่า 300 ชีวิตค่ะต้องบอกว่าการเตรียมงานของเรานี้งาน 3 วันก็จริงนะคะ เมื่อวานเนี่ยเรามีในเรื่องของ Soft Opening ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับในวันนี้เองก็เป็นงานอีก 2 วันนะคะ งาน 3 วันก็จริงแต่เราเตรียมตัวกันมากว่าครึ่งปีนะคะ กว่าเราจะจองคิวของศิลปินต่างๆ ได้ วันนี้เราก็มีศิลปินเบอร์ใหญ่นะคะ คุณกักโตะนะคะ ก็บินมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ ก็ใครรู้จักคุณกักแน่นอนนะคะเป็น J-Rock ที่มีชื่อเสียงมากๆด้วยนะคะแล้วยังมีละอองฟองมีพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกมีพี่สแตมนะคะแล้วยังมีโอ้วันนี้เมื่อเช้านะคะพัชนุดมนะคะเรื่องอย่างที่บอกน้องเบลเดี๋ยววันนี้ก็กำลังจะขึ้น ต้องบอกว่าการเตรียมตัว ค่อนข้างแน่นแล้วก็พร้อมมากๆ ที่เหลือคือตอนนี้เราขอให้อากาศแจ่มใสนะคะ แล้วก็ทุกคนมาร่วมสนุกไปพร้อมๆกันค่ะ ในแต่ละปีเนี่ยเราพยายามจะเลือกว่าศิลปินที่มาเนี่ยอยากจะให้มีความหลากหลายในเรื่องของดนตรีนะคะ ไม่ใช่แค่เป็นในสไตล์ไอดอลอย่างเดียว เราอยากได้เป็นทั้ง J-pop นะคะ T-pop หรือว่าจะเป็นใน music ของทางด้าน EDM เรามีแจ๊สนะคะ แล้วเราก็ยังมีเป็นสไตล์ฮิปฮอปมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยสำหรับใครที่ชอบดนตรีก็เชื่อว่าเราญี่ปุ่นเองนะคะก็มีเพลงสากลอย่างทาง Psychic Fever เองก็มีเพลงที่เขาพยายามจะทำให้มีภาษาทั้งอังกฤษภาษาไทยมาผสมด้วยนะคะเราพยายามจะเลือกในส่วนของการเชื่อมโยงของทั้งสองประเทศ แล้วก็ความหลากหลายทางด้านของดนตรีค่ะ วันนี้เนี่ยดีใจมากๆเลยเพราะเราเห็นแฟนคลับญี่ปุ่นนะคะบินมาเยอะมากหลายร้อยชีวิตเลย ตั้งแต่เช้าก็มาจับจองพื้นที่นะคะ เพราะฉะนั้นมีหลายคนเลยเป็น first visit ที่ไม่เคยมาเที่ยวประเทศไทยนะคะ เราถือว่าการที่เรามีในเรื่องของ soft power ตรงนี้ในผ่านบทเพลงนะคะ ดนตรีมันเป็นสากล เพราะฉะนั้นต่อให้เราไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้ แต่เรายังมีดนตรีเรามี music นะคะที่เราสามารถเชื่อมโยง มีรอยยิ้มไปด้วยกัน แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไม่ว่าท่านใดนะคะอาจจะไม่เคยฟังเพลงของ ญี่ปุ่นมาก่อน หรือหลาย ๆ คนก็มาเชียร์ทางญี่ปุ่น ก็ไม่เคยฟังเพลงของไทยบางท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ผ่านในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ผ่านบทเพลงไปด้วยกัน ขวามือเกินนะคะ ก็ขอเป็นคุณโคโกโร่นะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนจากทาง Psychic Fever นะคะ ก็ขอให้ทางนี้แนะนำตัวเองนิดนึง自己紹介お願いします。
สวัสดีครับพวกเรา Psychic Fever from Exile Tribe ดีใจมากๆ ที่ได้มา Iconic Music Fest ครับ本当に去年も出演させていただけて、また今年2回目出演できたことは僕たちとしても本当に光栄なことですし、本当にこのタイジャパン Iconic Music Fest ということで、タイと日本の交流を、僕たち自身音楽そしてライブエンターテインメントを通してより深くつなげていけるように、全力で頑張りたいと思います。
ก็ในฐานะเป็นศิลปินนะครับที่ครั้งนี้เนี่ยก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ปลื้มใจดีใจมากเลยที่ได้มาร่วมงานเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับแล้วก็ถือว่าได้มีโอกาสใช้งานนี้แหละครับไทย Japan Iconic Music Fest นะครับเป็นสะพานเชื่อมนะครับสะพานเชื่อมระหว่างไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผ่านเสียงดนตรีนะครับเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศก็ดีใจมากๆเลยครับ
Music Fest.
そうですね、本当に僕たち自身最近リリースした新曲もありますし、本当にこの Iconic Music Fest に向けてスペシャルな内容になっているかと思いますので、ぜひ楽しみにしていてください。
ก็แอบกระซิบเลยนะครับว่ามีซิงเกิลใหม่นะครับเป็นเพลงใหม่เลยที่จะมาเปิดใน ครั้งนี้เลยในงานนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากด้วยนะครับติดตามตอนที่แสดงด้วยนะครับ
本当に海外でこうして活動させていただくのがタイが初めてということもあったので、僕たち自身タイが第二の故郷だと思っていますし、本当にこうしてまた戻ってこれたことがとても嬉しく思います。
ก็ต้องเล่าย้อนไปนิดนึงนะครับว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเดินทางมาแสดงในต่างประเทศเนี่ยเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ได้มาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนได้กลับมาที่บ้าน
はい。
นะครับอีกทีหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ
そして本当に僕たち自身タイがとても大好きで、タイの皆さんもそうですし、文化もとても好きなので、これからもタイの良さも、僕たち J-POP も T-POP も絡めて、より唯一無二な、存在でいられるように、僕たちも頑張っていきたいと思います。
แล้วก็เขาเองก็ถือว่าได้มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะนี่แหละไม่ว่าจะเป็นทั้ง J-pop T-pop หรือ Thai Pop ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าตรงนี้แหละเป็นเพลงที่จะร่วมกันไปนะครับ
ติดตามพวกเราได้ใน X Facebook Instagram YouTube TikTok and Fan Club นะครับพวกเราก็จะสู้ๆนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันที่กันนะครับขอบคุณครับ
เบลดีใจนะ เพราะมันเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเนาะแล้วก็เป็นแบบประสบการณ์ดีๆ เป็นโอกาสดีๆ ให้คนไทยได้รู้จักJ-pop ด้วย รวมถึงคนญี่ปุ่นก็จะได้รู้จัก T-pop ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นของหลายๆ
ค่ะ
คน เป็นกลิ่นใหม่ๆ ที่ประเทศไทยจะได้รับสิ่งนี้
สำหรับงาน Thai Japan Iconic Music Fest นะคะ วันนี้เราเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วงานมีในวันที่ 22 23 24 กันยายนนี้ที่ไอคอนสยามนะคะ ณ River Park ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งจะเป็นในส่วนของ River Stage แล้วเราก็ยังมีในส่วนของ Sky Stage นะคะ ซึ่งอยู่ที่ชั้น 2 ด้วย เมื่อวานก็มีกองเชียร์จากญี่ปุ่น แล้วก็คนไทยมาเชียร์วงต่างๆ มากมายเลยนะคะ ก็ในวันนี้ก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะที่ยังได้ดูติดตามมีเดียต่างๆ ในตรงนี้นะคะ แล้วเกิดพลาดไปวันพรุ่งนี้เรายังมีอีกหนึ่งวันนะคะ ก็อย่าให้พลาดเพราะว่าศิลปินทุกท่านก็เตรียมความพร้อมมา แล้วก็ทางวง Psychic Fever แล้วก็อีกหลายๆวงเลย ที่กำลังจะเตรียมการแสดงเพื่อทุกๆคนอยู่ที่ไอคอนสยามแห่งนี้ค่ะ
แฟนๆ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์นะคะรวมไปถึง Facebook Fanpage ของทาง GU Creative ได้เลยนะคะ